ยกง่ายทนทานสุดยอดแม่แรงตะเข้ สามจุดห้า ตัน ระบบ สอง ลูกสูบ ยกเร็วปล่อยนิ่ม พร้อมใช้งานหนักทุกสถานการณ์ ยกระดับการซ่อมรถของคุณนะครับ ด้วยแม่แรงตะเข้ สามจุดห้า ตันครับ โหลดเตี้ย สอง สูบ รุ่น สามสองห้าศูนย์ห้า นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ง่ายและรวดเร็วนะครับ มาดูคุณสมบัติเด่นกันครับ ประการแรกก็รองรับน้ำหนักได้ถึง สามจุดห้า ตัน พร้อมระบบ สอง ลูกสูบ ช่วยให้ยกขึ้นได้เร็วและมีเสถียรภาพครับ ความสูงต่ำต่ำสุดนะครับ ความสูงต่ำสุดเพียง เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการยกใต้ท้องรถที่ต่ำนะครับ ปล่อยลงนิ่มด้วยระบบไฮดรอลิกและควบคุมง่ายด้วยการหมุนนะครับ มีโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ ด้วยเหล็กหนา น้ำหนักรวม สามสิบเอ็ดจุดสาม กิโลกรัมนะครับ ทนทานต่อการใช้งานหนักทีเดียว มีให้เลือก สอง สีนะฮะ คือสีน้ำเงินดำแล้วก็แดงดำนะครับ เพิ่มความมั่นใจในทุกการซ่อมแซมด้วยอุปกรณ์คุณภาพสูงครับ คลิกชมรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว